ยามมึงรอบมึงพี่น้องคือมีปลาตาย นี่ครับ มีปลาตายวะ โอ้ คักเลยพี่น้องเอ้ย บักหอยโตเป็นโตตาย โอ้เสียดายครับพี่น้องปลาตายเบิด โอ้เสียดายแห้งวะ โอ้พี่น้อง โอเคครับพี่น้อง